ฉันและเธอ ครั้งแรกที่ได้คุยกับชีนะมาฮิรุ คือตอนที่เธออยู่ในสวนสาธารณะท่ามกลางสายฝน ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ชีวิตผมคงอยู่ต่อไม่ได้แล้ว ในปีนี้ฉันกลายเป็นนักเรียนม.ปลาย และเริ่มอยู่ตัวคนเดียว ทางด้านขวาของแมนชั่นที่ฟูจิมิยะอามาเนะอาศัยอยู่นั้น มีนางฟ้าอาศัยอยู่ นางฟ้าที่ว่านั่นแน่นอนว่าเป็นคำเปรียบเลย เจ้าคำเปรียบเลยนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแม้แต่อย่างใด ชีนะมาฮิรุนั้นงดงามและเป็นสาวสวย ผมที่ดูนุ่มสลวยและเป็นเงางาม ผิวที่โปร่งใสไม่เห็นความหยาบกร้าน สันจมูกที่เป็นระเบียบ ขนตาที่ยาว ดวงตาที่กลมโต ความภูมิใจในความงดงามที่ละเอียดอ่อนราวกับตุ๊กตา มักจะได้ยินชื่อเสียงของเธอ เพราะว่าอยู่ม.ปลายเดียวกัน และอยู่ชั้นเดียวกัน มองไม่เห็นข้อเสียที่ดูเป็นข้อบกพร่องเลย ด้วยความดูดีและผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เธอยังถ่อมตัว ไม่หลงระเริง มีบุคลิกเงียบขรึม เองก็สามารถเป็นที่นิยมได้ อย่างไรก็ตาม ฉันนั้นกับเธอแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรกันเลย แม้ว่าเธอจะมีเสน่ห์สำหรับฉัน แต่จุดยืนก็คือเพื่อนบ้านเท่านั้น ถ้าไม่มีโอกาสที่จะได้คุย ก็ไม่ได้ตั้งใจจะยุ่งด้วย ขืนไปยุ่งเกี่ยวคงถูกอิจฉาแน่ อย่างแรกถ้าเกิดเป็นเพื่อนบ้านแล้วเข้ากันได้ พวกเด็กผู้ชายก็คงไม่ลำบากกันหรอก จากนั้นเลยยอมรับว่าเธอเป็นสาวสวยที่เหมาะกับการชมเชย และไม่น่าคบค้าสมาคมแม้แต่น้อย เอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่กลางสายฝนนะ ดูเหมือนกำลังรอใครอยู่ด้วยแหละนะ ไม่ได้พยายามจะกลับด้วยสิ ที่ทำไปว่าชอบแหละมั้ง คนนอกก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยนะ อยากจะเกี่ยวข้องอะไรกับเธอนั่น ไม่มีแรงจูงใจแบบนั้นหรอก เพียงแค่ทิ้งคนที่หน้าแบบนั้นไว้คนเดียว มันทำให้มโนธรรมเจ็บปวดแล้วนะกำลังทำอะไรอยู่นะ คุณฟูจิมิยะมีธุระกับฉันหรอคะ อ่าจำนามสกุลได้ด้วยสินะ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก แค่มีคนนั่งกลางฝนคนเดียวแบบนี้มันน่ากังวลใช่ไหมล่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าฉันที่อยู่ที่นี่เพราะว่าอยากอยู่ ไม่ต้องกังวลไปหรอกค่ะ ก็คงเป็นแบบนั้นแหละนะ มีเหตุผลอยู่อย่างชัดเจน แต่ว่าควรยุ่งหรือเปล่านะ เอ๊ะ จะเป็นหวัดเหรอนะ รีบๆกลับละ ไม่ต้องคืนก็ได้ ยังไงก็ไม่มีความสัมพันธ์อะไรอยู่แล้ว จะไม่เกี่ยวข้องอีกแล้ว แค่นี้แหละ อามานี้นายจำมันน่าหนวกหูนะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ หมอนี่คือเพื่อนร่วมชั้นของฉันชื่ออาคาซาวะอิซึกิ เมื่อวานยังสบายดีอยู่ไม่ใช่หรือไง เออเปียกฝนมานะ เมื่อวานนายมีร่มไม่ใช่หรือไง เออให้คนอื่นไปนะ เฮ้อบอกไปไม่ได้หรอกว่าให้ชินะไปนะ เท่าที่เหลือบมองดูเธอ เธอก็สบายดีไม่ได้แสดงสีหน้าไม่ดีอะไร แล้วให้ร่มใครไปล่ะ เออเด็กหลงทางละมั้ง เออพอลองกลับคิดดู ตอนนั้นชีนะทำหน้าเหมือนเด็กหลงทางเลย เป็นลูกผู้ชายจังนะ เอาเธอกลับบ้านไปนายก็เช็ดตัว แล้วก็จบใช่ไหม นั่นแหละคงเป็นเหตุผลที่ทำให้นายเป็นหวัดละ นายนะไม่สนใจเรื่องของตัวเองเลย ห้องก็ไม่จัดระเบียบ อาหารก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อ เฮ้อ หมอนี่มันพูดถูกทุกอย่างเลย วันนี้ก็รีบกลับบ้านแล้วก็พักผ่อนแล้วกันนะ ก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นแหละ ถ้านายมีแฟนคอยดูแลก็คงจะดีแหละนะ เงียบปากไปเลยคนมีแฟน ตอนแรกก็แค่อาการปวดหัวน้ำมูกไหล ไม่คิดว่าการเจ็บคอเมื่อยล้าจะมาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วล่ะ ร่มเหรอ ไม่คืนก็ได้แท้ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะคืนของที่ยืมมา เออ คือว่าเป็นไข้สินะคะ ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อย ได้เจอกันในเวลาที่แย่สุดๆเลย เออ แต่มันเป็นเพราะคุณให้ฉันยืมร่มนะคะ ฉันทำไปเพราะฉันอยากทำ ไม่เกี่ยวกับเธอหรอก เกี่ยวสิคะ เป็นเพราะฉันคุณถึงเป็นหวัด ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องใส่ใจ ฉันทำไปเพราะความพอใจของฉันเอง พอเธอฉันไปแล้วนะ ในที่สุดก็จะได้เข้าบ้าน จะแย่ละ อย่างที่คิดปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ ยืมมาก็ต้องคืนค่ะ จะเข้าไปนะคะ ไม่มีทางเลือกโปรดยกโทษให้ด้วยนะคะ ถึงไม่มีแฟนคอยดูแล แต่เหมือนมีนางฟ้าคอยดูแลแทนเลยล่ะ เห็นสภาพแล้วคงจะดีกว่าถ้าไม่ให้เข้ามา สภาพดูไม่ได้เลยนะคะ ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้คงจะต้องจัดข้าวของสักหน่อย ฉันคงต้องทำความสะอาดห้องจริงจังแล้วล่ะ ฉันจะออกไปข้างนอกสักพักนะคะ ระหว่างนั้นก็เปลี่ยนเสื้อด้วยล่ะ จะกลับมาไหม ปล่อยคุณไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเองก็คิดเหมือนเธอคงหมดอะไรไม่ได้หรอก รกจริงๆไม่รู้จะเดินยังไงเลย ขออภัยด้วยครับ ฉันเผลอหลับไปเหรอ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้หนึ่งทุ่มค่ะ คุณหลับไปนานเลยล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ แผ่นทำความเย็นเหรอ มันฉันไม่มีแผ่นทำความเย็นนี่ สปอร์ตดริงก์ก็ไม่มี เออ คือว่าฉันเอามาจากบ้านนะคะ เออ ขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่หรอกค่ะ เธอตอบแบบเย็นช้ามากเลยนะ ที่ดูแลก็คงเพราะรู้สึกผิดแค่นั้นแหละ เลยไม่คิดอยากจะคุยกับฉันเลยนะ ยาอยู่ทางนี้นะคะ หาอะไรกินรองท้องก่อนกินยานะคะ เออ คุณหิวหรือเปล่าคะ เออ ก็นิดหน่อยนะ งั้นเหรอคะ งั้นฉันจะทำโจ๊กให้กินนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เอ๊ะ ชีนะทำเองเหรอ นอกจากฉันแล้วจะใครเหรอคะ ถ้าไม่กินฉันก็จะกินเองค่ะ เออ กินสิ นอกจากดูแลเราแล้ว ยังทำอาหารให้เรากินอีก ถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาให้นะคะ ระหว่างนี้ก็วัดอุณหภูมิด้วยล่ะ อืม ถ้าถ้าถ้าจะตอดก็รอฉันออกจากห้องก่อนสิคะ ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องซ่อนนี่นะ งั้นก็ไปเอาโจ๊กได้ละมั้ง ก็จะทำแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ ไงถึงเป็นแบบนี้ได้กันนะ ก็คงเพราะเธอรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละ ปกติคงไม่เข้าบ้านผู้ชายที่ไม่รู้จักและดูแลแบบนี้หรอกมั้ง มันอันตรายถ้าเกิดถูกจู่โจม เธอรับความเสี่ยงแล้วเลือกจะดูแล คงจะกังวลมากๆเลยสินะ ยังไงก็ไม่มีทางเลือกนอกจากดูแลนั่นแหละ ฉันเอาโจ๊กมาให้แล้วค่ะ เออ ยังไม่ได้วัดอุณหภูมิเลย ตอนที่ฉันไปเอาโจ๊กก็กรุณาวัดสิคะ โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะ อุณหภูมิเท่าไหร่คะ สามสิบแปดจุดสาม องศานะ กินยาแล้วนอนก็ดีขึ้นแล้วล่ะ ยาทั่วไปแค่รักษาตามอาการ ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ภูมิคุ้มกันทำงานนะคะ ฮะ ในโจ๊กมีบ๊วยเหรอ ในโจ๊กมีน้ำเยอะน่าจะพอช่วยแบ่งเบาภาระของท้องได้แหละ ถึงไม่มีไออุ่นแต่ก็ยังรู้สึกอุ่นอยู่ เธอคงตั้งใจทำให้เย็นลงสินะ เชิญเลยค่ะ คงจะไม่รอได้ละค่ะ เออ ขอบคุณนะ อะไรคะ จะบอกให้ฉันป้อนหรือไง เห็นมองจานข้าวอยู่อย่างเดียวเลย ไม่ได้พูดซะหน่อย เปล่าหรอก แค่คิดว่าเธอน่ะทำอาหารได้ด้วยสินะ มันก็ต้องแน่อยู่แล้วสิคะ เพราะว่าฉันอยู่คนเดียว คุณฟูจิมิยะคะ ฉันว่าก่อนที่คุณคิดจะทำอาหาร ฉันว่าคุณควรทำความสะอาดห้องก่อนนะคะ เฮิมเนื้อโจ๊กที่กระจายบนลิ้น เกลือในปริมาณที่เหมาะสมทำให้รสชาติของข้าวอร่อยสุดๆ ความเปรี้ยวนิดหน่อยและความเค็มของบ๊วย อร่อยมากเลยล่ะ ขอบคุณที่ชมค่ะ เพราะเป็นโจ๊กใครทำก็รสชาติไม่ต่างกันมากหรอกค่ะ ตอนนี้นะฉันเริ่มเข้าใจขึ้นมานิดหน่อยแล้วล่ะ ว่าทำไมพวกผู้ชายถึงบอกว่าเธอน่ารัก ก็คิดอยู่หรอกว่าชีนะเป็นสาวสวย แต่ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษ เหมือนกับความงามที่สร้างขึ้น ใกล้เคียงคำว่าศิลปะ แต่หน้าที่เขินอายกับรอยยิ้มเมื่อกี้ เหมือนกับมนุษย์และน่ารักไม่ผิดเลย เออคุณฟูจิมุยะคะ จ้องฉันทำไมเหรอคะ เออเปล่าไม่มีอะไรหรอกอย่าไปใส่ใจเลย ยังไงก็เธอพูดออกไปไม่ได้หรอก ยังไงก็เถอะค่ะ วันนี้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ทำตัวให้ชุ่มชื่นไว้นะคะถ้าเช็ดเหงื่อทางนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำในอ่างล้างหน้าให้แล้ว ทำผ้าให้เปียกแล้วบิดเช็ดนะคะ คงจะเกี่ยวข้องกันแค่นี้สินะ กับคุณนางฟ้านะ ถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่า อะไรหรอคะ ทำไมไปแกว่งชิงช้าอยู่กลางฝนล่ะ ทะเลาะกับแฟนหรอ ทำไมไปนั่งชิงช้ากลางฝนแบบนั้นล่ะ เพราะทำหน้าเหมือนเด็กหลงเลยยัดเยียดให้ร่มไป ฉันไม่มีแฟนหรอกค่ะ และก็ไม่มีแผนจะมีด้วย ทำไมล่ะ คิดว่าฉันกำลังคบกับใครอยู่หรอคะ ก็เป็นที่นิยมสักขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าน่าจะมีอยู่สักคนสองคนนะ ไม่มีหรอกค่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองเป็นพวกนอกใจมีแฟนหลายคนแบบนั้น ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เออ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าเธอแบบนั้น ไม่หรอกค่ะ ฉันเองก็ขอโทษด้วยที่เหวี่ยงไป ยังไงก็เธอ ตอนนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ แค่อยากจะทำให้หัวเย็นลงนะคะ เพราะทำให้คุณเป็นห่วง เลยอยากจะขอโทษที่ทำให้เป็นหวัดนะคะ ช่างเธอไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่ทำตามอำเภอใจเท่านั้นเอง ต้องให้แบกรับความรู้สึกผิดก็ลำบากแย่ละสิ ที่เกี่ยวข้องกับชีนะแค่เท่านี้ด้วย ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเป็นพิเศษก็เป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะ ต่อให้เธอถูกเรียกว่านางฟ้าแค่ไหน ก็ไม่ได้คิดจะคุกคีด้วยซะหน่อยกำลังคิดว่าถ้าโชคดีคงทำให้ติดหนี้บุญคุณงั้นหรอ นึกไว้แล้วเชียว แทนที่จะว่าเจ้าตัวคิดมากไป คงจะได้เจอเรื่องแบบนั้นมาจริงๆนั่นแหละ พยายามขายบุญคุณให้กับสาวงาม เพื่อที่จะเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นเทคนิคที่เป็นไปได้อยู่ ถ้าแบบนั้นก็ไม่แปลกที่วันฝนตกวันนั้นจะระแวง เธอรำคาญใช่ไหมล่ะที่ผู้ชายที่ไม่ได้ชอบชอบมาสนใจเธอนะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ เธอที่ถูกยกย่องว่าเป็นนางฟ้า สุดท้ายก็ยังมีเรื่องที่ชอบและก็ไม่ชอบ แล้วก็เรื่องที่ทำให้รำคาญด้วยสินะ คิดว่าไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ออกจะโล่งใจด้วยซ้ำที่นางฟ้าเองก็ลำบากเหมือนคนทั่วไปด้วยสินะ หยุดเลยนะคะ ไอ้วิธีเรียกแบบนั้นนะ ก็ไม่ได้มีธุระอะไรด้วย ไม่อุตส่าห์ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอกนะ วันนี้เจออะไรหลายอย่างเลยล่ะ ที่ได้รับการดูแลจากนางฟ้าอะไรนั่น ต่อให้พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ และไม่ใช่เรื่องที่ต้องพูดด้วย เรื่องในวันนี้ก็เป็นความลับกันแค่สองคน เอ๊ะ ที่ว่าเป็นความลับเนี่ยจะกระจี้แปลกๆเลยแฮะ เป็นแค่เรื่องน่ารำคาญที่ไม่ควรจะบอกคนอื่นเขาแท้ๆ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้พวกเราก็จะกลับกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักหน้ากัน ตัวฉันในตอนนั้นคิดเอาไว้แบบนั้น